สวัสดีครับเพื่อนๆปาล์มเองครับกลับมาพบกับเรื่องราวของกาแฟกันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ปล่อยให้คนอื่นนะรีวิว Flair 58 มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ช่อง palm666 นะครับก็จะมารีวิว Flair 58 กันบ้างนะครับคอนเทนต์แทบจะไม่ได้แตกต่างอะไรจากคนอื่นเลยนะครับใครที่ชื่นชอบช่อง palm666 ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้นะครับเล่าให้ฟังเลยดีกว่าสำหรับเจ้าตัว Flair 58 นะครับ Flair 58 เนี่ยจะมีทั้งหมด 2 รุ่นนะครับเป็นซีรีส์ย่อยของเขานะครับรุ่นแรกก็คือจะเป็น Flair 58 เฉยๆ แต่มี Preheat ที่เป็น Electronic Preheat นะครับก็คือเสียบปลั๊กนะครับแล้วก็เขาจะ warm กระบอกได้เลยโดยอัตโนมัติ ส่วนรุ่นที่ 2 นะครับซีรีส์ย่อยก็จะเป็น Flair 58X นะครับซึ่งไม่มี Preheat ที่เป็นเสียบปลั๊กอัตโนมัติ ยังคงต้องใช้น้ำร้อนนะครับเทแล้วก็รอเพื่อ warm กระบอกกันต่อไป แต่วันนี้ปาล์มก็เลือกที่จะรีวิวเจ้าตัว Flair 58 นะครับที่มีตัวเสียบปลั๊ก Preheat แหละ แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง หลังจากที่ปาล์มได้มานะครับเจ้าตัว Flair 58 เนี่ยต้องบอกว่ามันใหญ่มาก ใหญ่จริงๆนะครับ ดูโอ้โหนะตอนนี้ก็เต็มหน้าจอกันไปหมดแล้วนะ ก็ถือว่าสิ่งที่ได้รับมาตอนแรกก็แบบโอ้โหตกใจมากแล้วก็แบบรู้สึกคุ้มค่าเพราะว่ามันใหญ่จริงๆนะครับ แล้วก็เราก็จะมา unbox กันสำหรับ Flair 58 นะ ดูกล่องดูหน้าตานะครับดูนะครับ ไฮไลท์ของเขาเลยก็คือจะมีด้ามชงที่เป็น 58 มิลลิเมตรนะครับ เทียบเคียงกับพวก machine นะครับ ตัวระดับ top ก็จะเป็นไซส์ที่เป็น 58 มิลลิเมตรนะครับ ก็ดูหน้าตาเขาดูขอบกล่องดู Flair Espresso Handcraft นะตอนแรกก็รู้สึกเฉยๆนะครับ แต่ว่าพอ Messenger ส่งออกมาให้แบบโอ้โหตื่นเต้นมากแล้วก็ใหญ่มาก แล้วก็รู้สึกแบบยังไม่ทันแกะก็รู้สึกคุ้มค่าแล้วเพราะว่ามันใหญ่จริงๆนะครับสำหรับ Flair 58 นะครับ ซึ่ง Flair 58 เนี่ยสำหรับเพื่อนๆนะที่กำลังมองหา Handcraft นะครับที่เป็น espresso slowbar นะและอยากต่อยอดไปขายด้วยนะครับ Continue Shot Flow ดีมากนะไฮไลท์จิ๊ดๆแบบนี้นะครับ Unbox กันเลยดีกว่านะครับว่ามีอะไรข้างในบ้างนะครับปั๊มแกะเลยแล้วกันนะไล่ไปเป็นชิ้นๆเลยแล้วกันนะครับว่ามีอะไรอยู่ในกล่องบ้างนะครับ1นะครับก็คือคู่มือนะครับของ Flair 58 นะก็จะเป็นวิธีการใช้นี่แบบนี้เลย อธิบายทั้งหมดนะครับว่าอะไรคืออะไรอะไรชื่ออะไรนะครับ แล้วก็ข้างในเนี่ยไม่ต้องกลัวนะ มีวิธีการประกอบมีวิธีการใช้นะครับ ประกอบอย่างไรใช้อย่างไรนะครับ แล้วก็ครับในการสกัดเนี่ยต้องกี่บาร์นะครับ ก็ fine tune เอาให้ได้ perfect shot ให้ได้นะครับ แล้วก็วิธีการทั้งหลายแหล่ก็อยู่ในคู่มืออันนี้นะครับ ตัวถัดมาตัวที่2นะครับ ก็จะเป็นไฮไลท์ของเจ้าตัวนี้เลยนะครับ ก็คือบาสเกตหรือว่าด้ามจับที่เป็น 58มิลลิเมตรนะ ตัวนี้คือแบบว่า continue shot ก็คือคุณสกัดเสร็จเคาะป้งป้งใส่ผงกาแฟสกัดต่อได้เลยนะครับ เป็น continue shot ที่คล้ายๆเครื่อง machine และล้างน้อยมาก แล้วก็สกัดได้ต่อเนื่องมากนะครับ เหมาะจริงๆสำหรับใครที่ขี้เกียจล้างเยอะนะ แล้วก็ใครที่อยากจะเอาไปเปิดขายต่อประมาณว่าเราโตไปกับ Flair 58 ได้ไฮไลท์เลยแล้วกันว่าตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็น plug screen นะ ก็คือเราจะสร้างความสม่ำเสมอของน้ำที่ pressure ลงมาให้ผงกาแฟได้ดีขึ้น ใครที่อยากจะ full option ก็อย่าลืมสั่งตัวนี้ด้วย ไม่ได้แถมข้างในกล่องนะ ต้องบอกแบบนี้นะครับ ถัดมาตัวที่ 3 นะครับ ก็จะเป็น tamper 58มิลลิเมตรนะครับ มีน้ำหนักพอสมควรนะครับ แล้วก็ดูเป็นงานแบบปราณีตหรูหรานะครับ แต่อันนี้จะรู้สึกว่าจับแล้วกระชับมือกว่า เข้าอุ้งมือมาพอดีนะครับ อุ้งมืออ้วนๆแบบนี้แหละ โอเค ถัดมาชิ้นที่ 4 นะครับ จะเป็น chamber นะครับ chamber ของเขาก็จะใหญ่กว่าเจ้าตัวPro 2 นะ Flair 58 นะครับ ก็จะมีสายแบบนี้นะครับ เอาไว้ preheat นะครับ ไม่ต้องอุ่นกระบอกอีกต่อไปนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเจ้าตัว Flair 58X นะ ก็จะไม่มีสายอันนี้นะครับ โอเค ถัดไปนะครับก็จะเป็นเจ้าตัวนี่เลย ถ้า Flair 58 คือบาสเกตคือพระเอกนะครับ เจ้าตัวนี้ก็จะเป็นนางเอกเลยนะครับ ก็คือ Preheat อัตโนมัตินะ เพียงแค่คุณเสียบปลั๊กโป้งนะครับ คุณไปบดกาแฟ คุณไปต้มน้ำร้อนแล้วพร้อมสกัดเลยนะ ตัวนี้คือดีมากๆนะครับ มีการ preheat ได้3เลเวล เดี๋ยวปาล์มเล่าให้ฟังในช่วงที่เราสกัดละกันนะครับ แต่ว่าขอคอมเมนต์หน่อยเหอะแบบ โอ้โหอะแดปเตอร์จะใหญ่ไปไหนเนี่ย รู้สึกใหญ่มากๆเหมือนกันนะ คล้ายๆกับอะแดปเตอร์ที่เราใช้โน้ตบุ๊กสมัยก่อนนะก็คือมันเบาๆนะ แล้วก็ใหญ่เกิน จริงๆ มันน่าจะทำให้มันเล็กได้กว่านี้นะครับ ถัดมานะครับก็คือเจ้าตัว pressure gauge นะครับ ไฮไลท์เลย น่ารักน่ารักมากสำหรับpressure gauge ของเขานะ ตอนนี้เป็นอลูมิเนียมแล้วนะ ไม่ใช่พลาสติกเหมือนสมัยก่อนแล้วนะ กดไปเลยไม่แตกแน่นอนนะครับ แต่ว่าก็ยั้งมือหน่อยละกัน ทนุถนอมหน่อยละกันนะครับ แล้วก็มีบาร์กำกับไว้เหมือนเดิมนะครับ skill ของเราที่ยังคงใช้กับ Pro 2 เนี่ย ใช้กับตัว 58 ได้ ตัวสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นฐานซึ่งใหญ่มาก ใหญ่จริงๆ อ่ะ มันใหญ่ขนาดไหนนะ หลังจากเคลียร์โต๊ะแล้วนะ อันนี้คือ Flair 58 เนี่ยกลายเป็นน้องมินิมินิเลย ใครที่ใช้บาร์สำหรับการทำกับข้าวเหมือนปาล์มในช่วงแรกๆนะ ก็อาจจะต้องวัดไซส์หน่อยหนึ่งว่าโอเคหรือเปล่า หรือว่าโต๊ะเราเล็กเกินไปหรือเปล่านะครับสำหรับเจ้าตัว Flair 58 เพราะว่าถือว่าใหญ่มากๆเลย เห็นปะจาก Pro 2 มา 58 ก็ใหญ่ขึ้นนะครับ สมกับการที่เป็น Commercial Level เนาะก็สามารถเอาไปทำขายได้เลย แค่นี้สำหรับเจ้าตัว อ้อลืมสิ่งที่สำคัญนะครับสำหรับเจ้าตัว Flair 58 นะเขาแถมตัวรองถาดรองมาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับกันน้ำหยดนะครับ สกัดแล้วก็ถ้าน้ำจะหยดก็หกใส่พวกซิลิโคนตรงนี้แหละนะล้างง่ายสะอาดอ่ะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเดี๋ยวปามจะลองประกอบให้เพื่อนๆดูว่า ถ้าประกอบเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นอย่างไรนะอ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนมุมสักนิดนึงนะครับ แล้วเราก็จะประกอบไปด้วยกันนะ ว่าประกอบอย่างไร ยากง่ายเพียงใดนะครับ อันแรกเลยก็คือเอา chamber มา chamber นี้สำหรับ Flair 58 นะเขาก็ยังคงแถม preheat ให้นะครับ ยาง preheat เนาะที่เทน้ำไปแล้ว warm กระบอกก็บอกเลยว่าไม่จำเป็นเลยสำหรับตัวที่มีอะแดปเตอร์เนาะปาล์มก็แทบจะไม่ได้ใช้เลยฝุ่นเกาะเลย ถ้าเพื่อนๆสังเกตเนี่ยฝุ่นแบบอย่างเครอะเลยนะครับ ไม่ได้ใช้เลย จริงๆก็แค่ใส่ให้มันตรงล็อกเองเพื่อนๆนะครับ ง่ายมากๆ นี่ใส่เสร็จหมุนจึ๊กปลั๊กนะเสียบ มันจะมีร่องเสียบอยู่ก็เสียบเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็หมุนชึบ นะครับ เกี่ยวโบ๊ะนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวสุดท้ายในการสกัดนะ ก็ให้เพื่อนๆดูแล้วกันว่าพอประกอบออกมาแล้วหน้าตาเป็นอย่างไรนะ เนี่ยเสร็จแล้วนะครับ นี่เรียบร้อยและสุดท้ายนะครับ นี่ตัวห้อยเป็นสิ่งที่ปามกลัวที่สุดเลยหลังจากได้ guidance ที่บอกว่าเฮ้ยระวังระวังเนี่ยเห็นแบบอะไรตกใจตกใจเนี่ยเห็นเครื่องหมายตกใจแล้วก็เห็นใน กลุ่มบอกว่าเอ้ยถ้าเสียบผิดนะเจ๊งเลยนะ อันนี้คือทำให้มันตกใจมากๆอ่ะมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เพื่อนๆเห็นไหม ข้างหลังเนี่ยเขาเสียบมาให้แล้ว Flair 58 ก็ไม่ต้องไปทำอะไรมันไม่ต้องไปแกะไปถอดมันนะครับ Flair 58 เนี่ยจะยกไปไหนมาไหนเนี่ยลำบากตั้งน้องเขาไว้กับที่ไม่ต้องไปไหนแล้วนะครับ หามุมดีๆให้น้องเขาเสียบเข้าไปมันจะมีขั้วเห็นไหมครับ เสียบเข้าไปเลยนะครับขั้วมันกำลังพอดีก็เสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็หมุนนะถัดมานะครับ เจ้าตัวนางเอกของเรานะตัว preheat นะที่มีปุ่มสวิตช์เนี่ยมันก็จะมีสายอีกข้างนึงเราก็เสียบอีกทีนึง อ่ะเสียบเข้าไปหลังจากนั้นก็เสียบปลั๊กเสร็จแล้วนี่คือไม่ช็อตแล้วแต่ในกรณีที่ถ้าเราเสียบปลั๊กก่อนแล้วมาเสียบตัวนี้ตอนทีหลังนะช็อตนะเครื่องพังนะครับแค่นี้ไม่น่ากลัวอะไรขนาดนั้นนะเดี๋ยวเราไปสกัดกันดีกว่าว่า look and feel นะครับในการสกัดเจ้าตัว Flair 58 เดี๋ยวเราตามไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะเราก็เปลี่ยนฉากกันมาสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับมันใหญ่มากแล้วก็มันต้องการเสียบปลั๊กแล้วก็ move มาที่บาร์ตรงนี้แหละน่าจะพร้อมเพรียงกันหลายๆอย่างเราเริ่มสกัดเลยแล้วกันนะครับว่าตื่นเช้ามานะครับเราต้องทำอะไรกับเจ้าตัว Flair 58 บ้างก่อนอื่นนะครับก็เสียบปลั๊กให้เรียบร้อยนะแล้วก็กดตรงนี้ได้เลยกดเสร็จปุ๊บเนี่ยเห็นไหมครับมีไฟสีเขียวๆขึ้นนะก็คือดวงแรกนะครับมันจะเป็น low medium high นะครับ low เนี่ยจะอยู่ที่ 85 องศานะครับ medium ก็คือ 2 ดวงนะครับแบบนี้นะครับก็จะอยู่ที่ 90 องศานะครับแล้วก็ดวงที่3เนี่ยจะอยู่ที่ 95 องศาปาล์มจะชอบใช้เนี่ยที่ระดับ 2 ดวงหลังจากนั้นเราก็ต้มน้ำแล้วก็บดกาแฟไปด้วยนะครับในการ preheat เนี่ยจริงๆแล้วเพื่อนๆบอกว่ามันก็เสียเวลาเท่ากันปาล์มคิดว่า มันสะดวกสบายต่างกันมากกว่านะครับอันนี้เราไม่ต้องทำอะไรแล้วก็แค่กดแล้วก็รอน้ำแล้วก็บดไปด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ถามนะครับว่า Kins Grinder K2 เนี่ยสามารถไปต่อกับ Flair 58 ได้ไหมปามบอกเลยว่าได้นะครับก็ณปัจจุบันตอนนี้นะ Zero Click ของปามเนี่ยเริ่มต้นที่เลข 9 นะครับปามก็จะหมุนไปที่9 เบอร์นะครับมันจะไปประจบที่เบอร์ 8 พอดีนะครับแบบนี้ ก็เละเทะหน่อยนะก็ใช้จริงทุกวันสำหรับ Kins Grinder K2 ส่วนใครอยากจะหรูหราหน่อยก็ เป็น K4 ก็ได้นะครับเมื่อกี้เราจะได้ยินเสียงนะที่ถ้าได้ยินเสียงตืดนะครับนั่นหมายความว่ากระบอกเนี่ยพร้อมที่จะสกัดแล้วนะครับยังไม่ได้บดเลยนะผมบอกเลยว่า Kins Grinder K2 นะครับปาล์มใช้นะครับตัวนี้บดเนี่ยประมาณ1นาที20วินะครับจากเดิมเนี่ยเราใช้กัน40วิเพื่อ Flair Pro 2นะนี่ก็เป็น1นาที20วินะครับจากเดิมนะครับปาล์มใช้เมล็ดกาแฟ 18.5 กรัมตอนนี้ปาล์มก็จะใช้19 กรัมสำหรับเจ้าตัว Flair 58 นะเดี๋ยวเรามาบดกันเลยดีกว่า เราก็บดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะสำหรับเจ้าตัว Kins Grinder K2 นะครับจริงๆบอกเลยว่ากด Preheat เนี่ยเสร็จไปนานแล้วนะครับแต่ว่าอุปกรณ์ในการเตรียมของเรายังไม่เสร็จเลยนะอาจจะต้องพิจารณาใช้เครื่องบดอัตโนมัตินะถ้าอยากจะ workflow ให้เทียบเคียงกับเจ้า Flair 58 เพราะว่ามันเร็วจริงๆนะครับ tamp เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็บอกเลยว่านี่นะครับ บดกาแฟละเอียดขึ้นมากพอสมควรนะครับแล้วก็พวก tamper หรือ leveling ทั้งหมดนะครับก็จะต้องซื้อใหม่หมดเพราะว่ามันคนละไซส์ละเป็นไซส์58มิลลิเมตรละ การใครที่ใช้ Pro 2 มาก่อนนะครับก็ไม่สามารถใช้อุปกรณ์เดิมได้นะซื้อใหม่หมดจ้านะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นอุปกรณ์ที่พึงมีนะน้ำนะพอเวลามันไหลลงมานะครับมันก็จะกระจายทั่วหน้าผงกาแฟมีก็จะดีครับไม่มีก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับหลังจากนั้นทำยังไงนะครับเหมือนเครื่อง machine เลยเพียงแค่เสียบขึ้นไปหมุนนะครับแค่นี้นะครับพอเติมน้ำใกล้ๆถึงขอบมันจะได้ยินเสียง นะครับก็ให้เราหยุดได้แล้วนะครับ เสียบปลั๊กนะครับแล้วก็เกี่ยวเอาไว้นะครับ หลังจากนั้นก็เตรียมสกัดได้เลยนะครับส่วนใครที่ยังไม่มีนะครับเจ้าตัว ตราชั่งอันเล็กๆแบบนี้นะใช้ได้สำหรับ Pro2 นะครับแล้วก็ใช้ได้สำหรับ Flair 58 นะ WEIGHTMAN ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกอีกอันหนึ่งที่ดีมากๆนะครับเอาไว้ให้เราพอจะได้รู้ว่าสกัด ratio เนี่ยถูกต้อง espresso กับเราอร่อยขึ้นไหมนะครับ โอเค เราจะเริ่มไปสกัดกันนะครับ Preheat เหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมนะ Pre-infuse เหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ ก็ไปเริ่มดูกัน โอเคนะครับ ทุกอย่างก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ดึงก้านขึ้นนะครับทำให้น้ำไม่หยดนะครับ นี่ เราก็จะได้นะครับ espresso ช็อตนะครับที่ พร้อมดื่มนะครับ เป็นไงกันบ้างครับหลังจากพาไปดูวิธีการสกัดกาแฟจาก Flair 58 นะเรียบร้อยแล้วนะครับเรามานั่งสรุปกันดีกว่าแล้วก็ดื่มกาแฟกันไปด้วยนะอันนี้ก็จะเป็น espresso ช็อตนะครับที่ได้จาก Flair 58 นะ ก็บอกเลยว่าน่าดื่มมากนะครับมีความสวยงามมีความคาราเมลมากๆนะครับแล้วก็กลิ่นแบบดึงออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆ หลังจากที่ใช้ความรู้สึกในการสกัดด้วย Flair 58 เนี่ยรู้สึกเหมือน มันเริ่มจะเป็น commercial ก็คือสามารถทำไปเปิดร้านได้เลยนะครับด้วยศักยภาพ workflow ของเขาในการสกัดกาแฟเนี่ยรวดเร็วมากขึ้นนะครับไม่มีของกระจุกกระจิกที่ต้องล้างเยอะนะครับหรือเพื่อนๆที่ไม่ได้อยากจะเปิดร้านหรอกแต่ขี้เกียจล้างอันนี้ก็ตอบโจทย์นะตอบโจทย์คนขี้เกียจเยอะมากๆนะครับหนึ่งก็คือการ preheat ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยเราใช้ flairpro2 เนี่ยต้อง warm กระบอกนะครับเดี๋ยวก็ต้องต้มน้ำเดี๋ยวก็ต้องบดกาแฟ นะครับแล้วก็ต้องเทน้ำออกหลังจาก warm แล้วนะมันลดขั้นตอนตรงนี้ไปนะครับก็คือเสียบปลั๊กนะครับกด preheat นะครับเราไปต้มน้ำกับบดกาแฟได้เลยน่าจะเสร็จพร้อมๆกันพอดีนะครับในคลิปเนี้ยมันเสร็จก่อนไปนานแล้วนะครับมันใช้เวลาประมาณ3นาทีในการ preheat นะครับก็ต้มน้ำก็ประมาณ 2-3 นาทีเช่นเดียวกันแล้วก็บดก็ประมาณ1นาทีเช่นเดียวกันก็ cover ใน3นาทีนั้นนะครับสะดวกสบายมากๆนะครับเหมาะจริงๆสำหรับคนที่จะเปิดร้านหรือเหมาะจริงๆสำหรับคนขี้เกียจนะครับที่จะล้างของกระจุกกระจิกเยอะนะครับแล้วก็ ไม่ใช่ว่าไม่มีข้อเสียเลยนะสำหรับ Flair 58 นะ ในข้อเสียของ Flair 58 ก็ต้องบอกจริงๆว่าในการบดกาแฟนะครับบดละเอียดขึ้นเยอะพอสมควรนะจากที่เราบดนะอยู่ที่ K2 เนี่ยประมาณ40วินาทีสำหรับ Flair Pro 2 เนี่ยตอนนี้เพิ่มเป็น1นาที20วิเลยใช้เวลาระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับแล้วก็อุปกรณ์ที่มีใน Flair Pro 2 ทั้งหมดนะมันคนละไซส์กันนะอันนี้ก็ขยับบาสเกตเป็น58มิลลิเมตรอัพใหม่ทั้งหมดนะครับ leveling dosing นะ tamper tamper มีให้อยู่แล้วก็ถ้าใครยังอยากใช้ standard ก็ใช้ standard tamper ได้แต่ว่าเหมือนเราต้อง up level นะครับกับอุปกรณ์เสริมนะครับเพื่อเราจะสกัดกาแฟได้ดีขึ้นนะครับและตัวสุดท้ายนะเมื่อเราบดกาแฟเป็นผงละเอียดขึ้นเนี่ยการ over extraction เนี่ยมากขึ้นมันเป็นไปได้มากขึ้นนะครับเราก็อาจจะต้อง adjust ปรับสูตรในการสกัดกาแฟของเรานะครับให้สอดคล้องกันอุณหภูมิน้ำอาจจะต้องลดหรือเปล่าไม่งั้น over extraction นะครับก็ลองไปปรับจูนนะครับให้เหมาะกับมือเพื่อนๆใครที่ผ่าน Pro 2 มาแล้วเรื่อง adjust ตรงนี้นิดหน่อยผมว่าไม่ใช่ปัญหาสุดท้ายนะครับก็เรามาดื่มด่ำกับกาแฟของเรานะปาล์มจะบอกเลยว่า อร่อยเหมือนเดิมแต่เร็วกว่าเดิมสำหรับ Flair Pro 2 แล้วล้างน้อยกว่าเดิมอันนี้ดีมากๆดีมากๆสำหรับ Flair 58 นะครับส่วนใครนะครับที่ชอบดูรีวิวนะอุปกรณ์กาแฟก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยว่าอยากดูอะไรกันบ้างนะครับแล้วก็คอมเมนต์ทักทายหรือว่าพูดคุยกันได้นะที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับส่วนคลิปต่อไปจะเป็นอุปกรณ์กาแฟอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ปั๊มด้วยนะแล้วเจอกันใหม่นะครับกับเรื่องราวของกาแฟในตอนหน้าเป็นอะไรบ๊ายบายครับ